แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมาแล้วค่ะ มาแต่เช้าๆอากาศหนาว หากินแนวที่เจ้าของแซ่บๆมักๆนี่ ข้าวเปียกเส้น เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำ ของบ้านเราบ้านฝ่าย ยายคำตาตุ้ยนี่พิกัดบ้านเราฝ่ายเด้อ โอ้ย ฮ้อนๆพูดนะควันขึ้นนะ สองถุง ถุงเดียวบ่อิ่มเพราะว่ามันแซ่บต้องสองถุง จ้า ต้องเบิ้ลอ่า เอออากาศมันหนาวเด้เขาก็กินแนวฮ้อนๆแล้วมันเข้ากันเข้ากันเด้นี่พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ย บ่ต้องปรุงเครื่องอย่างมากมายเพิ่นเฮ็ดมาแบบเข้มข้นแล้ว ใส่แต่พริกลงไป ใส่พริกแล้วก็สิใส่ใส่หอมป้อม หอมผักอันผักหน้าหนาวผักยามนี้บ่อึด ใส่ลงไป อืมมาบัดเนี่ยบรรเลง บรรเลงเลยครับพี่น้องคนคนคน อืมข้าวเปียกเส้นเดลิเวอรี่เด้อพี่น้องเด้อ ส่งฮอดบ้าน พิกัดบ้านฝ่ายเด้อบ้านเราบ้านฝ่ายเด้อพี่น้อง มีแหงเด้มีแหงเด้แซ่บเด้ มีทั้งกระดูกหมูทั้งหมูเด้ง ทั้งเลือด ทั้งอันเนื้อไก่โอ้ย คัก แครอทหัวไชเท้า สุดยอดอีหลี เฮ็ดได้เข้มข้นเฮ็ดได้นัว บ่ปรุงก็แซ่บ อืม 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 อืมเส้นเหนียวนุ่มขนาดพี่น้องเลย สุดยอด อืม สุดอีหลี อืมมาเด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งหมูยอ ถุงละสามบาทโคตรคุ้ม อืม พุ่นน่ะหมูเด้ง พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี อากาศหนาวกินข้าวเปียกนี่สุดยอด เข้ากันเข้ากันพี่น้องเอ้ยน้ำหนาว มาโลด ไทยหนองคายพาไปกินข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้นใหญ่โบราณข้าวเปียกเส้นน้ำใสข้าวเปียก น้ำข้นน้ำอย่างโอ้ยแซ่บ อืม อืม เส้นเหนียวนุ่มดีเดียวพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่มดีเดียว อืม ปุ่นเอาหัวไชเท้า อืม หัวแครอทกับเมีย แซ่บพี่น้อง อืม น่ะ หวานจ้อยๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม เจ้าเก่าเจ้าเดิมต้นตำรับข้าวเปียกเส้นบ้านเราบ้านฝ่าย ร้านยายคำตาตุ้ย เอาข้าวเปียกมาสู่พี่น้องกินดูนะเพราะว่าอากาศมันหนาว ต้องกินข้าวเปียกมันค่อยเข้ากัน แซ่บ แดดยังบ่ออกค่ะ สวยละ จนจะเก้าโมงนะ อากาศมันหนาวหนาวเย็น ลมเบิดคืนพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ได้ มันนี่กับวันที่หนึ่งก็ได้หนึ่งกุมภาเลขออกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดซื้อหวย เสี่ยงดวงก็ให้โชคดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม เส้นเหนียวนุ่มดี อืม สุดยอด ฮาดปากฮาดคอพี่น้องเอา มันแซ่บหลาย ก็สิได้ยินเสียงรถไกลไปไกลมาเนี่ยเด้อเพราะว่า บ้านเราติดถนน อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอด เป็นเหนียวนุ่มดีดี อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย สุดยอดเลย มาได้จ้ะ พวกน้ำหมูเด้ง ซื้อไปป้อนลูกป้อนหลานก็ดี นัว แล้วเห็นนัวแบบว่า นัวแบบว่า จังไหนเด้อ พอดีกินเลยห้องเด็กน้อยห้องห้องผู้ใหญ่ บ่ได้รสจัดจ้าน ลางร้านต้มข้าวเปียกกับแบบ แบบเข้มข้นแบบจัดจ้านแบบ สูตรไผสูตรมันคือว่าเนาะแต่ของเพิ่นนี่กลมกล่อมแซ่บผู้ใหญ่กินได้เด็กน้อยกินดี เพิ่นเฮ็ดรสแบบกลางๆนะคันมักมักเผ็ดมักเค็มมักนั่นนัวก็นี่ก็ก็ปรุงเอาสินะอันนี้คันบ่ปรุงก็คือกลางๆก็คือพอดีเด็กน้อยกินได้ ผู้ใหญ่กินได้เด็กน้อยกินดีเนี่ย อืม ต้วยเอาซ้วยเอาแซ่บหลาย มากหลาย เดินเครื่องซะว่าซั่น ฮอดแต่ว่าพัก อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม อืมหมูยอ หมูยอกระดูกหมูเนื้อไก่หมูเด้งมีเลือด โอ้ย เจ้าบาทโคตรคุ้มพี่น้องเอ้ย ซื้อถุงหนึ่งเก้าบาทก็ ส่งถึงบ้าน ถ้าตู้เป็นคนส่ง โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง สุดยอดอีเดีย สิกินต่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแม่แพ้วขอลาไปก่อนจ้ะ คลิปหน้านี่มาติดตามกันว่าแม่แพ้วสิเอาหยังมาสู่พี่น้องกินแนวแซ่บๆอากาศแบบนี้สิกินหยังฮ้อนๆแซ่บๆให้มันสวงให้มันมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะผู้ใดเสี่ยงดวงนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาแล้วผู้ใดเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ให้ได้ได้โชคดีกันเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ